เจ้าหน้าที่เฟดยังรอดูตัวเลขเงินเฟ้อก่อนตัดสินใจลดดอกเบี้ย และยอดค้าปลีกสหรัฐเพิ่มแบบชะลอตัว ขณะที่การเมืองยุโรปเริ่มร้อนแรง ทั้งหมดนี้จะส่งผลกระทบต่อมุมมองการลงทุนอย่างไร และทำไม Principal GIF ถึงมีความน่าสนใจต่อการลงทุนในช่วงเวลานี้ ทั้งหมดนี้หาคำตอบได้ในรายการ Investment Opportunity สัปดาห์นี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Principal Investment Opportunities รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาค้นหาโอกาสในการลงทุนทั่วโลก และวันนี้ทุกท่านอยู่กับผมซีธเนศ เลิศเพชรพันธ์จากทีม Investment Strategy พร้อมกับทีมงานทุกท่านจากทางบลจ. Principal เช่นเคยเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็นับว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีหรือสัปดาห์ที่เป็นกระทิงของตลาดหุ้นสหรัฐอีกครั้งหนึ่งแม้ว่าช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยอาจจะมีย่อๆลงได้บ้างครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าการขึ้นของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น Nvidia หรือเป็น Apple อย่างเงี้ยก็ขึ้นได้ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง ฉุดดัชนี S&P 500 หรือ NASDAQ เนี่ยทำ New High ได้อย่างต่อเนื่องครับผมส่วนเรื่องรายละเอียดที่ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีเรื่องแค่สัก 2-3 ประเด็นที่สำคัญเนอะนั่นก็หนึ่งคือเจ้าหน้าที่เฟดเนี่ยอาจจะ ออกมาแถลงว่าโทนเนี่ยยังคงรอดูตัวเลขเศรษฐกิจเพิ่มเติมอยู่ และรวมไปถึงตัวเลขเศรษฐกิจบางตัวเช่น Retail Sale เนี่ยก็เริ่มมีสัญญาณชะลอตัวครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับประเด็นที่น่าจับตามองเนี่ยก็คือเรื่องของการเมืองในยุโรปหลังจากพรรคฝ่ายขวาเนี่ยได้ที่นั่งในสภาค่อนข้างที่จะเยอะครับผมจากการเลือกตั้งในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยก็เริ่มเกิดการประท้วงเริ่มอะไรแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามีนำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ฟังกันพร้อมกับมุมมองของ Principal พร้อมกับและที่สำคัญครับกองทุนแนะนำ Principal GIF ครับวันนี้ก็เป็นกองทุนที่ลงทุนในกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานที่ผมคิดว่าในช่วงที่ตลาดทำ New High อย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีความผันผวนท่านนักลงทุนท่านใดเนี่ยอาจจะมีความระมัดระวังแล้วก็กังวลเนอะว่าตลาดหุ้นสหรัฐสูงเกินไปหรือเปล่าก็จริงๆ Principal GIF เนี่ยเป็นอีกหนึ่งกองทุนที่ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานชั้นดีครับที่พอเพิ่มเข้าไปในพอร์ตการลงทุนแล้วเนี่ยจะทำให้พอร์ตการลงทุนเนี่ยมีเสถียรภาพมากขึ้นเพราะว่าโดยปกติ nature หรือธรรมชาติของกองทุนนี้เนี่ยจะไม่ค่อยผันผวนตามเศรษฐกิจเท่าไหร่นักจะเป็นอย่างไรครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยติดตามกันได้ตลอดทั้งรายการหรือรวมถึงสแกน QR Code ด้านข้างครับเพิ่มเพื่อนไว้ที่ได้เลยหรือถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะมีเวลาไม่ครบ จนดูสามารถที่จะดูได้ตลอดทั้งรายการเนี่ยก็สามารถ skip เข้าไปดู5นาทีสุดท้ายได้ครับซึ่งผมจะพูดสรุปเป็นปกติอยู่แล้วทุกคลิปครับผมงั้นเดี๋ยวเรากันเข้ามาที่ประเด็นแรกกันก่อนเลยครับ ก็วันนี้ครับมากันที่ตอนว่าเพิ่มพอร์ตให้มั่นคงด้วย Principal GIF เนอะซึ่งกองทุนหลักเนี่ยก็เน้นลงทุนในหุ้นโครงสร้างพื้นฐานที่มีคุณภาพโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยนะว่าเกี่ยวกับอะไรซึ่งแน่นอนเมื่อกี้ผมกล่าวไปแล้วว่าเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่เฟดแหละว่าจากการประชุมสัปดาห์ที่แล้วเนอะก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เฟดเนี่ยก็ได้มีประกาศ dot plot เนอะซึ่งล่าสุดก็คิดว่าน่าจะลดได้สักประมาณ1ครั้งในปีนี้ซึ่งอาจจะได้เห็นสักเดือน9ส่วนครั้งที่2เนี่ยอาจจะยังมีความไม่แน่นอนแต่ก็อาจจะได้เห็นอยู่ครับผมซึ่งหลังจากการประชุมเนี่ยเจ้าหน้าที่เฟดก็ยังเป็นโทนค่อนข้างที่จะภาษาไทยก็คือแบ่งรับแบ่งสู่นะว่าจะลดดีไม่ลดดีส่วนใหญ่ครับเจ้าหน้าที่เฟดก็ยังต้องการหลักฐานเพิ่มเติมเรื่องของการที่จะ inflation เนี่ยกลับมาสู่ในระดับปกติก่อนถึงจะมีการตัดสินใจในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการครั้งถัดไปครับซึ่งถ้าเรามาดูกันไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เฟดทางด้านตารางด้านขวามือเนอะว่าเจ้าหน้าที่เฟดล่าสุดเนี่ยมีการให้คอมเมนต์หรือให้ความเห็นอะไรบ้างครับก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคุณอัลเบโตครับผมมุสลิมเนี่ยครับผมมุสซาเลมครับก็เขาบอกว่าเนี่ยจะต้องดูว่า inflation เนี่ยหรืออัตราเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในช่วงที่ปรับลดลงอย่างแน่ใจแล้วครับผมซึ่งเงื่อนไขเนี้ยอาจจะใช้เวลาหลายเดือนด้วยกันหรือไม่ว่าจะเป็นหลายไตรมาสหรืออาจจะเป็นหลายๆไตรมาสด้วยกันที่เหตุการณ์หรือปรากฏการณ์นี้จะแสดงให้เห็น หรือไม่ว่าจะเป็นคุณรอรี่โรแกนนะครับผมก็จะเป็นเจ้าหน้าที่เฟดของฝ่ายดัลลัสของรัฐดัลลัสเนะครับผมก็เขาบอกว่าจำเป็นที่จะต้อง รอเพื่อที่จะมองอีกประมาณสักหลายเดือนด้วยกันว่าจริงๆแล้วข้อมูลต่างๆเนี่ยจะทำให้เราสามารถมีความมั่นใจได้ไหมว่าเงินเฟ้อของเราเนี่ยกำลังมุ่งเข้าไปสู่ระดับที่เป้าหมายเลยสัก 2% หรือไม่ว่าจะเป็นคนที่3เนี่ยคุณแอดเรียนนา กุลเลอร์นะครับผมก็ เขาบอกว่าถ้าเศรษฐกิจเนี่ยกำลังพัฒนาไปอย่างที่ตามที่เราเนี่ยมีการคาดการณ์ก็ อาจจะมีการเรียกได้ว่าเหมือนเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะสมแหละที่จะเริ่มที่จะใช้นโยบายผ่อนคลายหรือปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยสักช่วงเวลาในปีนี้ครับผมก็โดยรวมครับโทนเนี่ยเจ้าหน้าที่เฟดยังไม่ได้มีการ commit หรือยังไม่ได้มีการให้สัญญาใดๆว่าจะลดแน่นอนครับผมแต่ก็อย่างไรก็ตามครับเดือน9เนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้เห็นเนอะเพราะว่าเจ้าหน้าเฟดเนี่ยก็พยายามที่จะเลื่อนมาหลายทีละแล้วก็อัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็เริ่มส่งสัญญาณชะลอตัวลงอย่างที่เราได้มีการเล่าไปหลายๆคลิปครั้งก่อนว่า ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยเริ่มชะลอตัวลงเป็น2เดือนติดต่อกันแล้วครับผมคิดว่าเดือน9เนี่ยน่าจะเป็น base case ของเราน่าจะได้เห็นครับ ส่วนประเด็นถัดไปครับก็ ในส่วนของ ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐครับก็เริ่มส่งสัญญาณที่จะชะลอตัวแล้วต้องเรียนอย่างนี้ว่าตัวเลขยอดค้าปลีกเนี่ยค่อนข้างที่จะเติบโตดีมาโดยตลอดถ้าท่านผู้ชมดูในรูปทางด้านขวาละขวานะจะเห็นได้ว่าตั้งแต่สักช่วงประมาณปี 2023 เนอะเดือนเมษายนเนี่ย ยอดค้าปลีกก็อยู่ในโซนที่บวกได้ค่อนข้างดีเนอะไม่ว่าตัวอัตราเงินเฟ้อหรือไม่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ในระดับสูงซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเพราะว่าประชาชนเนี่ย มีเงินออมเนี่ยมากขึ้นครับผมเพราะว่าในช่วงของการเกิด pandemic หรือโควิด -19 เนี่ยแน่นอนประชาชนเนี่ยไม่ได้จับจ่ายใช้สอยเลยเงินเก็บของเขาย่อมที่จะมากขึ้นช่วงนั้นพอเงินเก็บมากขึ้นเมื่อมีการเปิดประเทศเมื่อมีการดำเนิน การตามปกติเนี่ยประชาชนก็มีแนวโน้มที่จะกลับมาใช้จ่ายใช้สอยมากขึ้นครับผมซึ่งเราก็ได้เห็นสะท้อนผ่านตัวเลข Retail Sale เนี่ยแหละที่ค่อนข้างเติบโตดีแต่อย่างไรก็ตามครับในช่วงประมาณสักเดือนล่าสุดครับผมก็เดือนพฤษภาคมหรือเดือนเมษเนอะตัวเลข Retail สหรัฐท่านผู้ชมเห็นได้ขวาสุดเนี่ยเริ่มเติบโตแบบนิดเดียวประมาณสัก 0.1 ถึง 0.2% เท่านั้นครับก็บ่งบอกแหละได้ว่าประชาชนสหรัฐเนี่ยเริ่มที่จะใช้จ่ายน้อยลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการซื้อพวก เฟอร์นิเจอร์หรือผู้ซื้อพวก grocery store หรือเข้าพวกร้านค้าขายของชำเนอะหรือแม้กระทั่งพวก การไปทานอาหารในร้านอาหารเนอะหรือไปเที่ยวผับบาร์ต่างๆก็เริ่มจะได้เห็นสัญญาณเนี่ยค่อยๆชะลอตัวลงครับก็ ถามว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียอย่างไรครับผมคือถ้ามองกับเศรษฐกิจโดยตรงเนอะอาจจะเป็นข้อที่ไม่ดีเพราะว่าคนเนี่ยจับจ่ายใช้สอยกันน้อยลงแต่ว่าถ้าเกิดมองในเชิงภาพมหภาคหรือมองในเชิงนโยบายการเงินขึ้นมาเนี่ยเฟดครับก็อาจจะใช้ตัวเลขนี้เริ่มพิจารณาว่าเศรษฐกิจสหรัฐถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่จำเป็นที่จะต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยครับผมครั้งต่อไปครับเพื่อที่ป้องกันไม่ให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยแย่ไปมากกว่านี้ครับผมก็อาจจะเป็นข่าวไกลๆดีในเชิงของ sentiment ของตลาดหุ้นก็ได้เพราะว่านักลงทุนเนี่ยอาจจะ price หรือมองว่าเฟดเนี่ยยังไงก็ต้องคัดแน่ๆสัก 1-2 ครั้งในปีนี้ครับ มาถึงประเด็นครับอีกหนึ่งประเด็นก็คือ การเลือกตั้งของยุโรปครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับในช่วงสักต้นเดือนเนี่ยมีการเลือกตั้งของสภายุโรปครับและที่สำคัญครับ การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเปลี่ยนโฉมหรือเรียกได้ว่า ค่อนข้างที่จะทำอะไรสิ่งแปลกๆใหม่ๆให้กับนักลงทุนหรือทั่วโลกเนี่ยได้รู้เป็นประวัติการณ์นั่นก็คือพรรคฝ่ายขวาเนี่ยสามารถครองที่นั่งในสภาได้เป็นจำนวนมากถ้าเราไปดูในรูปทางด้านซ้ายเนี่ยก็ จะเห็นได้ว่าพรรคทางฝ่ายขวาเนี่ยหรือ left wing group เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเพิ่มที่นั่งในสภาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นพรรค EPP ECR หรือ ID ครับแต่ว่าทาง ส่วนของทางฝ่ายซ้ายเนี่ยแน่นอนก็อาจจะเสียที่นั่งในสภาให้กับฝั่งฝ่ายขวาเนอะซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ก่อให้เกิดความ โกลาหลซึ่งก็สะท้อนแนวความคิดเนอะว่าฝั่งแนวความคิดฝ่ายขวาหรือแนวคิดชาตินิยมเนี่ยที่เพิ่มขึ้นอย่างมากเนื่องจากว่าปัญหาค่าครองชีพแล้วก็ปัญหาผู้อพยพที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขในหลายประเทศเนี่ยในยุโรปครับผมผลตามมาก็คือความขัดแย้งในการเมืองยุโรปเนี่ยก็อาจจะมีความรุนแรงมากขึ้นนะโดยเฉพาะฝั่งฝรั่งเศสหลังจากประธานาธิบดีคุณมาครอนเนอะก็ได้เห็นผลการเลือกตั้งเนี่ยก็ประกาศยุบสภาทันทีเพื่อที่จะเลือกตั้งครั้งใหม่เพราะว่าถ้าอาจจะรอเวลานานมากกว่านี้เนี่ยตัวเองอาจจะสูญเสียฐานทัพหรือฐานคะแนนเสียงไปเรื่อยๆเขาพยายามที่จะใช้ช่วงเวลาเนี่ยแหละในการที่จะเลือกตั้งครั้งใหม่แล้วก็ อาจจะทำให้เขาได้เป็นประธานาธิบดีได้ยาวนานขึ้นต่อไปครับผมแล้วก็ล่าสุดครับหลังจากที่มีความโกลาหลต่างๆขึ้นมากมายครับก็เริ่มเกิดการประท้วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของฝรั่งเศสที่ประชาชนหลายแสนคนเนี่ยก็ลงมาเดินบนถนนครับมาเดินขบวนต่อต้านพรรคการเมืองแบบฝ่ายขวาจัดก็จะเห็นได้ว่าเป็นเหมือนเป็น2แคมป์2แนวคิดเนอะที่มีความเห็นไม่ตรงกันครับแล้วก็อีกความคิดแนวความคิดนึงเนี่ยเริ่มที่ได้คะแนนเพิ่มขึ้นมาครับผมไอ้ความคิดที่ ฝั่งซ้ายเนี่ยหรือตรงกลางๆเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการต่อต้านออกมาแสดงความไม่พอใจต่างๆครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สะท้อนเข้าไปในส่วนของ Credit Default Swap หรือ CDS ซึ่งก็คือเป็นตราสารอนุพันธ์ชนิดหนึ่งเพื่อประกันการผิดนัดชำระหนี้หรือว่ากล่าวก็คือถ้าค่าตรงนี้เนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยแสดงว่าประเทศนั้นๆเนี่ยมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะเนอะซึ่งล่าสุดของฝรั่งเศสเนี่ยก็ได้ปรับเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะครับก็แสดงว่าประเทศฝรั่งเศสตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงมากเลยทีเดียวแหละและถ้าเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ลุกลามบานปลายก็คิดว่าอาจจะค่อนข้างที่จะเป็น ตัวที่ขัดขวางการเติบโตของเศรษฐกิจของยุโรปเราเลยได้เริ่มแนะนำเนอะให้ มีการสับเปลี่ยนหุ้นยุโรปออกแล้วก็นำเงินตรงนี้เนี่ยไปลงทุนในหุ้นเวียดนามแทนเพราะว่าหุ้นเวียดนามจากที่ผมได้มีการเล่าไปในช่วงของ เทปสัปดาห์ที่แล้วเนอะว่าหลากหลายปัจจัยหนุนมากเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเมืองก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าตำแหน่งสำคัญเนี่ยก็ได้รับการฟิลหรือได้รับการเติมเข้าไปอย่างค่อนข้างเต็มละตัวเลขเศรษฐกิจก็ยังคงเติบโตดี valuation ก็ไม่ได้อยู่ในระดับแพงครับ outlook ของประเทศเนี่ยดูดีไปหมดทุกอย่างนะเราก็จะแนะนำว่านักลงทุนสามารถที่จะสวิตช์ออกฝั่งยุโรปแล้วก็เอาเงินตรงนี้ไปลงทุนในหุ้นเวียดนามแทนได้ครับคิดว่าน่าจะมีอัตราการเติบโตแล้วก็สร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนที่ดีต่อไปครับ โอเคครับวันนี้เรามาถึงทางด้านของกองทุนแนะนำเนอะก็กองทุนแนะนำของเราวันนี้ชื่อว่ากองทุนเปิด Principal Global Infrastructure Equity หรือชื่อย่อว่า Principal GIF ครับก็ไปดูกันก่อนเลยครับว่า 4 จุดเด่นนะว่าทำไมต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานผ่าน Principal GIF ครับก็1เนี่ย ถามว่าทำไมต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานก่อนเพราะว่าธนาคารกลางหลักๆเนี่ยเริ่มที่จะลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้แล้วนำร่องโดย ECB เนอะที่ลดไปแล้วในช่วงของเดือนมิถุนายนเฟดเนี่ยเดือนกันยายนเนี่ยน่าจะได้เห็นซึ่งถามว่าลดดอกเบี้ยแล้วดีต่อโครงสร้างพื้นฐานอย่างไรครับก็จริงๆแล้วหุ้นกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยถ้าเขาจำเป็นที่จะต้องไปกู้ไปยืมเงินมาแน่นอนครับจะมีพวก financial cost หรือต้นทุนทางการเงินเนี่ยและการเข้าไปกู้พวกนี้ถ้าเกิดอัตราดอกเบี้ยปรับลดลงก็แปลว่าเขาจำเป็นที่จะต้องเสียดอกเบี้ยน้อยลงเนอะเมื่อรายได้เท่าเดิมหรือรายได้มากขึ้นแต่ว่าการค่าใช้จ่ายของดอกเบี้ยเนี่ยน้อยลงมันก็จะส่งผลทำให้ bottom line หรือกำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นตามลำดับครับก็จะเป็นธีมหลักๆเนอะที่คิดว่าน่าจะ มี market sentiment ตรงนี้ที่ค่อนข้างดีขึ้นสำหรับการลงทุนในหุ้นพื้นฐานครับแล้วก็ ช่วยในการกระจายความเสี่ยงครับเพราะโดยปกติกองทุนหุ้นโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยไม่ได้มีผลตอบแทน correlation เนี่ยไปในทางเดียวกับหุ้นหมายความว่าส่วนใหญ่กองทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยยกตัวอย่างเช่นลงทุนในพวกสนามบินรางรถไฟรถไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งบริษัทน้ำประปาเนี่ยจะเห็นได้ว่าบริษัทพวกนี้เนี่ย ไม่ว่าท่านผู้ชมอาจจะอยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยบางทีมันเป็นของสินค้าจำเป็นเนอะจำเป็นที่จะต้องใช้ครับก็เรียกได้ว่าไม่ได้ผันแปรไปกับวัฏจักรเศรษฐกิจและที่สำคัญครับกองทุนของ Principal GIF เนี่ยก็ลงทุนในส่วนของ Preferred Structure ซึ่งคืออะไรครับผมคือหลักๆก็จะเป็นพวก Infrastructure ที่ให้รายได้ที่มั่นคงมีความผันผวนที่รายได้ที่ต่ำกว่าของ Infrastructure ทั่วไปครับแล้วก็สุดท้ายขวามือครับก็กองทุนเนี่ยมีผลตอบแทนที่โดดเด่น สม่ำเสมอครับเอาชนะ Benchmark ได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้รับรางวัลตัว Morningstar 5 ดาวครับ ครับผมก็ทำไมจำเป็นที่ต้องลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเมื่อกี้เนี่ยผมกล่าวไปพอสมควรแล้วว่า หุ้นโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยส่วนใหญ่จะถูกพิจารณาว่าเป็นdefensive asset ก็คือเป็นสินทรัพย์ที่เชิงรับแล้วก็ไม่ผันผวนต่ำไม่ได้ผันแปรไปกับวัฏจักรเศรษฐกิจเนี่ยจึงทำให้เกิดการกระจายความเสี่ยงในส่วนของ diversification เนี่ยได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็หุ้นโครงสร้างพื้นฐานบางตัวยกตัวอย่างเช่นทางด่วนเนี่ยในสัญญาเขาระบุไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเขาสามารถที่จะขึ้นค่าทางด่วนหรือค่าธรรมเนียมในการใช้ทางด่วนเนี่ย ผันแปรไปตามอัตราเงินเฟ้อได้แปลว่าถ้าเงินเฟ้อปรับสูงขึ้นเนี่ยความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยเนอะเพราะว่า ราคาของเขาเนี่ยจะสามารถปรับขึ้นได้ตามเงินเฟ้อและสุดท้ายครับ พวกโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็มี cash flow ที่ค่อนข้างมีเสถียรภาพแล้วก็จ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอเพราะว่ารายได้ที่เขาได้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นรายได้ที่คาดการณ์ได้ในระยะยาวยกตัวอย่างเช่นโรงไฟฟ้าเนอะโรงไฟฟ้า ถ้าเกิดสร้างขึ้นมาเนี่ยบางโรงไฟฟ้าเนี่ยมีสัญญากับทางรัฐบาลถึงสักประมาณ 10-20 ปีล่วงหน้าในอนาคตหมายความว่าไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีเนี่ยโรงไฟฟ้าโรงนี้ก็จะมี สามารถที่จะขายไฟให้กับรัฐบาลเนี่ยเอาไปใช้ได้ครับ 10-20 ปีในอนาคตซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นไกลๆว่าการันตีว่าจริงๆก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงที่ต่ำเนอะแล้วก็สามารถที่จะขายไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องครับ โอเคครับไปกันต่อที่Prefer Infrastructure ครับจริงๆคำว่า Prefer Infrastructure เนี่ยเป็นนิยามที่ทาง Lazard เนี่ยนิยามขึ้นมาเองครับก็ ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับ Infrastructure โดยทั่วไปเนอะคือ1จำเป็นที่จะต้องมีรายได้ที่มั่นคงมีความต้องการที่สม่ำเสมอเป็นกิจการที่ผูกขาดยกตัวอย่างเช่นสนามบินเนอะถ้าท่านผู้ชมอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าสนามบินที่จะใช้เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นฝั่งของดอนเมืองไม่ก็สุวรรณภูมิอย่างแน่แท้ครับเพราะว่าสนามบินเนี่ยถ้าเกิดสร้างที่ใดที่หนึ่งแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นกิจการที่ค่อนข้างผูกขาดเลยก็ว่าได้แล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำกำไรอย่างสม่ำเสมอมีกำไรจากการดำเนินงานแล้วก็อายุของสินทรัพย์เนี่ยส่วนใหญ่จะค่อนข้างยาวนานเดี๋ยวมีการสร้างครั้งเดียวเนี่ยอย่างทางด่วนหรือสนามบินเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้สักหลายสิบปีด้วยกันครับ เดี๋ยวไป ประเด็นถัดไปได้เลยครับว่าถ้าเราเทียบ prefer infrastructure กับประเภทของโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรได้บ้างครับ ครับก็จริงๆ prefer infrastructure เนอะอย่างที่ผมเรียน ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นท่อประปาไฟฟ้าท่อส่งก๊าซธรรมชาติถนนทางด่วนรางรถไฟสนามบินซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเป็นสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันแม้ว่าเราอยากจะใช้หรือไม่ใช้ก็ตามเพราะว่ามันจำเป็นมากครับผมต่อการที่เราจะ ดำรงชีวิตอยู่ให้เป็นแบบปกติครับแล้วก็ ถ้าเราไปดู infrastructure ที่ไม่ได้เป็นแบบ prefer เนอะยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างหนึ่งนั้นก็คือสายการบิน airline ซึ่งต้องยอมรับครับว่า แข่งขันกันสูงมากๆเราจะเห็นไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศเนี่ยเราแทบจะแยกไม่ออกเนอะว่าสายการบินไหนดีกว่าสายการบินไหนครับก็มีความแข่งขันกันค่อนข้างสูงแล้วก็ผูกขาดได้น้อยครับมีการแข่งขันกันราคาค่อนข้างเยอะหรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทำเหมืองต่างๆครับผมก็เรียกได้ว่าอาจจะ ไม่ได้มีการผูกขาดในช่วงนั้นๆนะครับก็เป็นหนึ่งใน commodity ครับ โอเคครับ เรามาดูค่าสถิติของกองทุนเนอะเมื่อเทียบกับฝั่งของ MSCI World Core Infrastructure Index หรือแท่งสีเขียว แล้วก็ MSCI World Index ในแท่งสี ฟ้าครับ ก็จะเห็นได้ว่า ส่วนของ Dividend เนี่ยเรามีการจ่ายค่อนข้างเยอะ คือกองทุน บริษัทโครงสร้างพื้นฐานที่กองทุนเนี่ยเข้าไปลงทุนก็มี Dividend Yield เนี่ยเยอะกว่าตัว Benchmark ในขณะที่ EV per EBITDA เนี่ย EV per EBITDA อัตราส่วนก็คือคล้ายๆกับ PE นะคือยิ่งน้อยเนี่ยยิ่งถูกครับก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูก แต่ว่าพอเราไปดู EBITDA margin ครับผมหรืออัตราส่วนการทำกำไรของเขาที่เป็นการกระแสเงินสดเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าสูงกว่าทาง benchmark นะก็คือ MSCI World Core Infrastructure Index หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่า กองทุนของเราเนี่ยมีบริษัทที่ลงทุนเนี่ยจ่ายปันผลได้ค่อนข้างดี แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างต่ำมูลค่าค่อนข้างต่ำแล้วก็มีอัตราการทำกำไรหรือกระแสเงินสดเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะสูงกว่าดัชนีเทียบเคียง benchmark ครับ โอเคครับเราลองมาดูภาพของทางประเทศแล้วก็ sector กันบ้างนะว่ากองทุนเนี่ยมีการลงทุนในประเทศไหนกันบ้างแล้วก็ sector ไหนกันบ้างครับซึ่งแน่นอนครับเป็นการลงทุนกองทุนที่เข้าไปลงทุนในหุ้นหรือบริษัทโครงสร้างพื้นฐานทั่วโลกขออนุญาตใช้คำว่าทั่วโลกเนะไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐเนี่ยซึ่งมีสัดส่วนสัก 30% UK 20% อิตาลี 13% ฝรั่งเศสเนี่ย 11% ครับก็กระจายการลงทุนในทั่วโลกมีประมาณสัก29บริษัทกระจายลงไปกว่า19ประเทศแล้วก็ มีสินทรัพย์ภายใต้การบริหารหรือกองทุนเนี่ยประมาณสัก410สินทรัพย์มากขึ้นไปครับ ถ้าเราไปดู sector นะก็กระจายประมาณสัก12 sector ได้ทางด้านขวามือไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับน้ำประปาไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ toll road ทางด่วน railroad รางรถไฟ แก๊สนะก็จะเป็นการผลิตแก๊สหรือไม่ว่าจะเป็นพวก electric utility ครับก็โรงไฟฟ้าต่างๆครับก็จะเห็นได้ว่าน่าสนใจมากๆครับเพราะว่ามีการกระจายความเสี่ยงได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับลงทุนในหลากหลาย sector อุตสาหกรรมด้วยกัน ถ้าเราไปดูหุ้น top 10 เนอะก็ส่วนใหญ่ top 10 เนี่ยก็จะมีสัดส่วนสักประมาณ 60% เนอะแปลว่ากองทุนเนี่ยของกองทุนทั้งหมดแปลว่ากองทุนเนี่ยก็ค่อนข้างเขาเรียกได้ว่าเหมือน มีการลงทุนแบบกระจุกตัวแล้วก็ลงทุนในบริษัทสักประมาณ27บริษัทซึ่งในหน้าถัดไปเนี่ยเราก็จะมียกตัวอย่างให้ดูครับว่าสิ่งที่กองทุนนำไปลงทุนเนี่ยคืออะไรบ้างครับที่สำคัญครับนั่นก็คือ1จะเป็นโรงไฟฟ้าที่ชื่อว่า National Grid โรงไฟฟ้าเนอะซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าสัญชาติอังกฤษครับผมก็ผลิต ไฟฟ้าให้กับประเทศในส่วนของสหราชอาณาจักรแหละในเมืองใหญ่ๆครับแล้วก็ที่สำคัญครับดันมาผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของทางสหรัฐด้วยพวกรัฐนิวยอร์กเมืองนิวยอร์กซิตี้เมืองแมสซาชูเซตส์เนอะซึ่งกรุงนิวยอร์กเนี่ยถูกขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่ใช้ไฟฟ้าค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเพราะว่ามีตึกมีออฟฟิศมีเมืองต่างๆมากมายผู้คนเนี่ยอาศัยกันอยู่อย่างหนาแน่นครับก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทชั้นดีส่วนบริษัทที่2ก็คือบริษัท Snam เป็นบริษัทอิตาลีขนาดใหญ่ก็ผู้ขนส่งกักเก็บก๊าซธรรมชาติเนี่ยโดยบริหารการจัดการท่อก๊าซเนี่ยความยาวถึงสัก 38,000 กิโลเมตรก็จะมีการดำเนินงานทั้งในอิตาลีในออสเตรเลียในฝรั่งเศสแล้วก็รายได้เนี่ยเติบโตถึงสักประมาณ 17% ครับผมในปีที่แล้วครับก็เรียกได้ว่าบริษัทโครงสร้างพื้นฐานที่รายได้เติบโตแบบนี้หาได้ยากแล้วก็น่าสนใจมากๆครับที่จะเติบโตสักประมาณ 17% ต่อปีและสุดท้ายก็คือ Vinci เนี่ยเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างกิจการสัมปทานต่างๆที่ ดำเนินงานบริษัททั่วโลกเนี่ยประมาณสัก120ประเทศมีพนักงานกว่า 280,000 คน โดย 62% ของ EBITDA เนี่ยมาจากสัมปทานระยะยาวไม่ว่าจะเป็นพวกการสร้างสนามบินเส้นทางพิเศษแล้วก็พวกทางด่วน อย่างที่เราทราบกันเลยครับว่าสนามบินหรือทางด่วนเนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้เวลานานบางที่เนี่ย5ปีบางที่10ปีบางที่มากกว่านั้นซึ่งถ้าเกิดบริษัทใดผู้รับเหมาสัมปทานเนี่ยเข้าไปบิดเข้าไปประมูลได้แล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะมีรายได้หรือมี income เนี่ยอย่างต่อเนื่องเข้ามาในช่วงการที่ก่อสร้างนั้นๆได้เลยครับ โอเคครับสุดท้ายเนอะก็มาในส่วนของผลตอบแทนย้อนหลังครับก็จะเห็นได้ว่าผลตอบแทนย้อนหลังเนี่ย สิ่งที่อยากให้เห็นก่อนเลยก็คือกองทุนสามารถสร้างผลตอบแทนย้อนหลัง3ปี5ปี10ปีเนี่ยประมาณสัก 7-9% ผลตอบแทนอาจจะไม่ได้เซ็กซี่เท่ากับกองทุนหุ้นเติบโตหรือเท่ากับอะไรเนอะแต่ผมอยากจะให้ดูความสม่ำเสมอที่กองทุนนี้สามารถที่จะ deliver ได้แล้วก็สามารถที่จะเอาชนะ benchmark เนี่ยได้อย่างสม่ำเสมอครับซึ่งถ้าเราไปดูด้านล่างเนี่ยด้านล่างเนี่ยจะเห็นได้ว่า มีผลตอบแทนเป็น calendar year ตั้งแต่ปี 2015 เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นนั่นก็คือปี 2020 ที่กองทุนเนี่ยมีผลการดำเนินงานติดลบซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นการเกิดโรคระบาดของโควิด -19 ซึ่งผมคิดว่าเป็นเหตุการณ์พิเศษแล้วกันเนอะซึ่งถ้าเหตุการณ์ปกติเนี่ยกองทุนก็สามารถที่จะ generate return หรือสร้างผลตอบแทนเนี่ยเป็นบวกได้เกือบทุกช่วงเวลาแล้วก็สามารถที่จะเอาชนะดัชนีเทียบเคียงหรือ benchmark ได้ด้วยครับเกือบช่วงเวลาครับ โอเคครับก็วันนี้ก็น่าจะค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับผมสิ่งที่มีการเล่าให้ฟังในวันนี้เนอะก็โดยรวมครับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ทำเรียกได้ว่า New High ได้อย่างต่อเนื่องแม้ว่าอาจจะมีการผ่อนคันเร่งได้บ้างในสักช่วงประมาณท้ายๆสัปดาห์ครับก็นำโดยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ประธานเฟดเนี่ยเจ้าหน้าที่ของเฟดที่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆเนื้อล่าสุดก็ยังคงเป็นโทนเดิมอยู่หมายความว่าอะไรหมายความว่ายังคงที่จะยืนยันที่จะรอตัวเลขเศรษฐกิจนำมาพิจารณาเพิ่มเติมก่อนจะมีการโหวตหรือก่อนที่จะมีการตัดสินใจในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งหน้าครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Retail Sale ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐยอดค้าปลีกที่สำคัญก็เริ่มเห็นสัญญาณชะลอตัวลงแล้วซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นผลดีกับทางตลาดหุ้นก็ได้เพราะว่าก็จะส่งเสริมเนี่ยทำให้เฟดมีแนวโน้มที่จะคัดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเร็วขึ้นหรือ ได้เห็นผลมากขึ้นเพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มส่งสัญญาณที่ไม่ค่อยดีมากแล้วแล้วก็สุดท้ายครับในเรื่องของการเมืองในยุโรปที่เรียกได้ว่าเริ่มร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากพรรคฝ่ายขวาเนี่ยได้ครองที่นั่งส่วนใหญ่ประชาชนต่างๆครับผมรวมถึงคุณมาครองหรือรัฐบาลฝ่ายกลางๆหรือกึ่งซ้ายเนี่ยก็เริ่มไม่พอใจคุณมาครองประกาศยุบสภาในทันทีเป็นประธานาธิบดีของฝรั่งเศสประชาชนในฝรั่งเศสเนี่ยเริ่มที่จะออกมาเดินขบวนแสดงความไม่พอใจต่างๆเราคิดว่าการเมืองตรงนี้เนี่ยเริ่มที่จะแสดงความร้อนแรงก็เลยแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสวิตช์ออกจากหุ้นยุโรปแล้วก็ไปลงทุนในหุ้นเวียดนามที่ภาพเนี่ยจะเป็นหนังคนละม้วนกับหุ้นยุโรปเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าหุ้นเวียดนามเนี่ย สถานภาพทางการเมืองค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงแล้วก็ในส่วนของ ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูดีและที่สำคัญครับการเข้าไปรวมในของตลาดเกิดใหม่ของ FTSE Index เนี่ยก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องครับก็เรียกได้ว่าน่าสนใจเลยทีเดียวและ valuation เนี่ยก็ยังไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับแล้วก็ในส่วนของกองทุนแนะนำในวันนี้เราหยิบ Principal GIF มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับก็เป็นกองทุนที่ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทั่วโลกแหละ เพื่อกองทุนนี้อาจจะไม่ได้มีผลตอบแทนที่เซ็กซี่หรือน่าสนใจที่สุดถ้าเราดูผลตอบแทนย้อนหลังนะแต่ผมเชื่อว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยมีพอร์ตที่ลงทุนในหุ้นกลุ่ม growth เยอะแล้วหรือถ้าเทียบเป็นทีมฟุตบอลอาจจะลงมีกองหน้าเนี่ยค่อนข้างเยอะอยากจะได้เป็นกองกลางหรือกองหลังเนี่ยเพื่อที่จะเข้ามา blend ในพอร์ตว่าเวลา ตลาดเนี่ยไม่ได้เป็นใจหรือมีการปรับตัวลงเนี่ยพอร์ตจะไม่ได้ปรับตัวลงหวือหวาจนน่าตกใจครับก็ Principal GIF ที่ลงทุนใน Prefer Infrastructure Fund เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้า การประปาสนามบินต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเป็นกองที่ดีได้รับรางวัล Morning Star 5 ดาว แล้วก็มีผลตอบแทนย้อนหลังเนี่ยชนะ benchmark อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเป็นกองที่ดีมากๆที่จะเพิ่มเข้าไปในพอร์ตได้ครับในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงของประมาณสักเดือน 9 ครับ ก็วันนี้ครับผมคาดว่าน่าจะค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมครับสนใจเปิดบัญชีกองทุน หรือสนใจลงทุนในกองทุนของบลจ. Principal ก็สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Principal TH เพื่อสมัครบัญชีและสามารถลงทุนได้ทันที ไม่ว่าอยู่ที่ไหนท่านผู้ชมก็สามารถลงทุนได้ นอกจากนี้ครับท่านยังสามารถลงทุนผ่านตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับการแต่งตั้งทั้งทางธนาคารและบริษัทหลักทรัพย์ชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับหรือถ้าท่านผู้ชมเนี่ยมีข้อสงสัยใดๆ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทีมงาน Principal Thailand ได้ทุกช่องทางครับ วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะครับ ทุกท่านสามารถกลับมาพบกับรายการ Principal Investment Opportunities ทุกวันจันทร์เวลา 10 โมงเป็นต้นไปทาง Facebook และ YouTube Principal Thailand สำหรับวันนี้ผมซีธเนเลพันธ์ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ